I never turning back.
เรื่อง Kafka and I นะครับเป็นละครแนวเสียดสีสังคมนะครับในปี 2011 นะครับไปเล่นที่สาธารณรัฐเช็กนะครับเทศกาลละครต่างประเทศนะครับแล้วก็กลับมาเป็น The Repertoire ในปีนั้นนะครับที่โรงละคร Black Box Theatre ด้วยครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับน้องๆสามชายกับสายน้ำเนี่ยเพิ่งเล่นไปเมื่อ2ปีที่แล้วเองได้รับเกียรติจากพี่อาร์ม KPN ด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยลองไปกดยู Google ดูได้เลยพี่อาร์มทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเพราะด้วยนะครับ
เธอเอาอยู่ เคล้าคลอคู่ชื่นชูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นชม ริมฝั่งน้ำสุขล้ำฉันจำได้อะไรจะเทียมทาน
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมา
เอาละครับโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับน้องๆนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในภาควิชาศิลปะการแสดงของเราเท่านั้นนะครับถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยลองเข้ามาเรียนดูนะครับโอเคพี่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับต่อไปขอเชิญน้องๆพบกับสุดยอดการแสดงที่การันตีคุณภาพของภาควิชาศิลปะการแสดงที่เตรียมให้กับน้องๆในงาน Open House วันนี้โดยเฉพาะขอเสียงปรบมือให้กับ พี่ๆนักแสดงทุกคนด้วยครับ น้องๆนะครับตอนนี้คงจะแบบว่าสามารถตื่นเต้นกันแล้วน้องๆสามารถหยิบโทรศัพท์หรือว่ากล้องเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะครับจะบอกว่าโชว์ของเรานี่หลากหลายมากมีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศใช่ไหมพี่ตั้มมีเรียกว่าเกือบครบทุกแนวเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครชอบยังไงปรบมือหัวเราะหรือว่าส่งเสียงเชียร์ได้เลยนะครับจะบอกว่าแต่ละคนตั้งใจมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปแล้วใส่แฮชแท็กและ @BUTheatreCompany ด้วย
เดี๋ยวบางคนลืมเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่แอดBUTheatreCompany หรือว่า #BUTheatreCompany เนี่ยเดี๋ยวจะอดตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นะ
ใช่
ใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่ค่ะ
โอเคอย่าลืมนะครับน้องๆกดไลค์แฟนเพจ BUTheatreCompany Official เสร็จแล้วก็แฮชแท็กมาด้วยถ่ายรูปมาด้วยนะครับ โหรับรองว่าเราไปแจกหมี เลยนะ
แจกมีถึงโรงเรียนของน้องๆเลย
แจกหมีถึงโรงเรียนเลยนะน้องๆน้องๆจะได้เห็นหมีกันที่โรงเรียนเลยนะครับโอเคนะน้องๆพอไหมพี่ขอ sound check หน่อยพี่ขอส่งเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โห ไม่เอาดิไม่เอาดิ พี่ปี 4แล้วพี่ยังไม่หมดแรงเลยกับน้องๆม.ปลายขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากยิ่งหลายๆคนเห็นเมื่อกี้บอกว่าอยากเรียนภาควิชาศิลปะการแสดงด้วยเห็นโชว์ชุดนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าน้องๆคงจะต้องยิ่งอยากมาเรียนที่นี่แน่นอนนะครับ โชว์ชุดนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยโหสักพักหนึ่งเลยนะแล้วก็ได้รับเกียรตินะครับออกแบบลีลาท่าเต้นทั้งหมดโดยครูพี่รุ้งปริญญาต้องพลทองนะครับสุดยอดนักออกแบบลีลาของประเทศไทยเลยนะครับน้องๆแล้วก็ยังมีพี่ๆทั้งหลายหลายคนมากกว่า50ชีวิตในโชว์นี้ด้วยนะครับ โอ้โหข้างหลังได้ยินเสียงฟู่ๆอะไรแล้วเนี่ยน้องๆอยากรู้แล้วนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วขอไปเชิญพบกับโชว์จากภาควิชาศิลปะการแสดงในงาน BU Open House ได้เลยครับ
มาสิมาสู่มายาสุดแสนสั้น ช่างมันปล่อยคืนวันให้พ้นผ่านปล่อยไปทิ้งพื้นดินเพื่อให้ดอกไม้บาน เรานี้เดียวเจ้าเดินสู่ดินแดนแสนไกล เราใจไม่มีใครเคยพบผ่านเส้นทางย้อนเรื่องราวเคยเล่าแต่เก่ากัน เรามีคนมายา มาให้ยนต์ปาฏิหาริย์บันดาลดลตื่นตา ปลุกชีวิตในตำนาน หรือลมการกษัตริย์ผู้คนประจนภัยพานคือย้อนยังวันวานผ่านมา
เงื่อนงำเล่ลุงนำความวอดวาย
เรื่องขันไม่มีใครเทียบฉันได้
วอดวายเรื่องราวฉันรักรังมาใคร
เรื่องเดียวภาพลวงเลมายานาคิดตาม สงครามโหดเร็วตามนาเสียวใส เข้ามาชมเรื่องราวตื่นตาพาตื่นใจ เรามีมนต์คนมายา มาให้ยนปาฏิหาริย์บรรดาลนตื่นตา ทุกชีวิตให้ตำนาน ปืนลมปราณกษัตริย์ทุกคน แต่คนไทยพานคืนย้อนยังวันวานผ่านมา ฮ่าฮ่า ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ Black Box Theater
มาสนุกกับเรา
เรามีมนต์คนมายา มาให้ยนปาฏิหาริย์บันดาลดลตื่นตา ทุกชีวิตในตำนาน คือลมปราณกษัตริย์ทุกคน และคนไทยพานคืนย้อนยังวันวานผ่านมา เรามีมนต์คนมายา มาให้ยนเรามีมนต์คนมายา มาให้ยน ใครอยากจะ ร่วม
ทุกสิ่งมีฤดูกาลทุกสิ่งมีวันที่ดี คล้องจองต้องกันสัมพันธ์ด้วยเหตุผลใดจึงมี เสือแสนร้ายอาศัยในป่าลาวายไปในวารี ใหญ่เราไม่เคยจะเหมาะกับที่ใดเลยสักที ทาราจะงามเมื่อยามที่รินไหล อินทรีบินไปจุดหมายยังมี ฉันจะต้องไป ต่อให้ไกลจะใจเสรี คงมีมุมของเราที่ ขอบฟ้าไกล ทุกๆคนต่างมีจุดหมายทุกๆคนต่างฝันไป หลายคนผูกพันยึดความมุ่งมั่นนั้นไว้กับใจ มีสายฟ้ายามฟ้าคุ้มครำมีลำนำยามนกกล่อมไพร ฉันจะต้องมีคุณค่าดีๆให้ชีวิตใช้เพียงอยู่ไหม ทาราจะงามเมื่อยามที่รินไหล อินทรีบินไปจุดหมายยังมี เมื่ออยากจะไป ต่อให้ไกลจะใจเสรี คงมีมุมของเราที่ ขอบฟ้าไกล แม้บางคนไม่ไขว่คว้ายิ้มรับชะตาที่มี ฉันยังตั้งใจหวังความยิ่งใหญ่ไม่ยอมแค่นี้ อย่าคิดรั้งเมื่อฉันต้องไปเพียงรอฟังให้ดี เมื่อลมร้องฉันขับทำนองเป็นเพลงแผ่วๆบทนี้ ทาราจะงามเมื่อยามที่รินไหล อินทรีบินไปจุดหมายยังมี ฉันพร้อมจะไป ต่อให้ไกลจะใจเสรี คงมีมุมให้เรานี้ ที่ ขอบฟ้าไกล
Think of me, think of me fondly when we said goodbye. Remember me once in a while, please promise me you'll try. Then you'll find that once again you'll love to take your heart back and Free. If you ever find a moment, spare her for me. We never said our love was never free. Our hearts are changing as we see. But if you can still remember, stop and think of me. Think of all the things we shared and see. Don't think about your waiting might think of me, think of me waiting, silent and resigned. Imagine me trying to harm to put you from my mind. Because those days back at those times, think of the things we never, they will never be a day that I won't think of
Can it be? Can it be Christine? Bravo! Long ago, it seems so long ago, how young and innocent we were. She may not remember me, but I remember her.
Love of late, the moon of summer they have a season so do we. But please promise me that sometime. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha.
I lie awake at night, sit thinking back and why I only got you inside my mind. I know you have made me blind. I lie awake and pray that you will look my way. I have known this longing in my heart, know it right from the start. Oh, my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy, oh my, tell me you love me too. Tell me you love me too. My pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. I used to write your name and put it in a frame. And sometimes I think I hear you call right from my bedroom wall. You say a little while and touch me when you smile. And what can I say? I make you mine to live for you in time. Oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy, oh my, tell me you love me too. Tell me you love me too. My pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty Boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Oh, pretty boy, pretty boy. Oh, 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 pretty boy, pretty boy. Say you love me too. Oh, my pretty, pretty boy, I love you. Oh, my, never ever love no one before you. Pretty, pretty boy of mine. Tell me you love me too. Tell me you love me too. Oh, my pretty, pretty boy, I need you. Oh, my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you.
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดังพลิ้วลมพัดมาชายทุ่ง
เบ่งขี่หลังควายผ้าเข้ามาคาดพุง ไฟฟันเรื่องรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย
เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชม น่า อนุรักษ์เอาไว้ เพลงพื้นบ้านเรา ก็ไม่สูญหายเพราะเพลงจับใจชั่วลูกชั่วหลาน งานวัดที่ไหนต้องไปแข่งขัน ประกวดประชันกับเขาที่นั่น
ลูกทุ่งเสียงทอง วอนแม่แจ่มจันทร์ มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ นำพา
ให้มา
เต็มที่ น้ำเสียงระเงอ ให้เธอช่วยที เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
รักคุณ ยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ของคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าว อยากให้ใครใกล้ ให้คุณ มีประ เข้าไปสู่ ติดอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รัก ใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยาก ให้เห็นคุณ ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้
รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ เชื่อ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้จะไปปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
โอเคครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับโชว์จากภาควิชาศิลปะการแสดงด้วยนะครับโหต้องบอกว่าพี่ๆเขาตั้งใจทำให้น้องๆมากเลยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าสู่ภาควิชาศิลปะการแสดงนะครับจะบอกว่าปีหน้าเนี่ยเรามีสอบตรงแล้วขอแค่น้องๆเนี่ยมีผลงานหรือว่ามี portfolio ก็เดินเข้ามาสมัครกับเราได้เลยไม่ผ่านการแสดงมาก่อนไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้คัดว่าต้องสวยหล่อแต่ว่าเอาความสามารถเอาหมวกที่ไหนมาใส่เนี่ย โอเคอ่ะแล้ววันนี้ทางภาควิชาศิลปะการแสดงต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook นะครับ BUTheatreCompany Official ด้วยนะครับขอบคุณครับ